นั่งนั่งนั่งสุดๆแบบนี้ สับดีๆนะ
แบบสวยๆเลิศๆเชิดๆไปเลย
โอเค
ได้ค่ะแม่
แล้วก็แบบว่าจิกแบบว่า
เออ
มันไม่ได้ตื่นเต้นที่ทำอันนี้ แต่ว่าตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่โยชิค่ะ แล้วมีแรงแบบแรงกดดันว่าเราต้องฆ่าเขาให้ได้
ไปไหนกัน
ไปต่อเลย ไปต่อเลย
ปีป่อปีป่อ
สวัสดีค่ะทุกคนเพราะฝันของโยนะคะคือการเป็นนางแบบวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังนะคะการเดินแบบฟีโรเน่เอกกับนางแบบบ้านนาค่ะ จะบอกว่านะคะโยเนี่ยติดตามการเดินแบบของนางแบบบ้านนาหรือว่าคุณแม่กีกี้จูโน่เนี่ยมานานมากแล้วก็เห็นในสื่อไวรัลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
TikTok หรือว่า Facebook
ติดตามผลงานมาโดยตลอดแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้โอกาสว่าเอ้ยได้มาร่วมงานแล้วก็ได้ไปเดินแบบกับน้องๆนางแบบซึ่งโยเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆแล้ววันนี้ก็เดินทางไปถึงโคราชโคใจเลยนะคะทุกคนพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูเบื้องหลังนะคะว่ากว่าจะเป็นคลิปเดินแบบต่างๆเนี่ยเขาต้องเตรียมการยังไงบ้างแล้ววันนี้คือแบบเป็นชุดฟีโรเน่ที่หวานสวยเซ็กซี่เดี๋ยวเจอเลยไปค่ะทุกคนออกเดินทางกันได้เลยค่ะ รันเวย์ของฉัน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไม่รู้ว่ารันเวย์ของเราเนี่ยจะมีอยู่จริงหรือเปล่าตอนนี้ฝนตกหนักมากหรือว่าจะเป็นการเดินแบบกลางสายฝน
ก็เป็นไปได้
ค่ะวันนี้เราจะเดินแบบกลางสายฝนสับๆนะคะกับนางแบบบ้านนาก็ได้แต่ภาวนาหรือว่าจะต้องเปลี่ยนธีมจริงๆ
ใช่ ว่าให้มันหยุด
เป็นเดินแบบกลางสายฝน
เศร้านะ
เฮ้ยตอนนี้นะคะเราก็มุ่งมาที่อำเภอพิมายนะคะจังหวัดโคราช เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราบุกถึงบ้านของแม่กีกี้จูโน่เลยนะคะตอนนี้เขารอต้อนรับแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้โหมากันเป็นแก๊งเลยโมเดลลิ่งนี้ก็คือมีแต่คนเป๊ะๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฮอนด้าค่ะ จาก Facebook กิกกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนาค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องกี้ค่ะ จาก Facebook กีกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนาค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเดียนะคะ จาก Facebook กิกกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนาค่ะ
สวยมากแต่ละคนก็คือมี character นะคะคุณแม่เราก็บุคลิกดีมากเดี๋ยววันนี้ก็ต้องให้น้องๆเนี่ยสอนพี่โพนิดนึงเพราะว่าพี่ลืมทักษะไปหมดละ
ได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้เรามาร่วมจอยนะคะนอกจากจะแบบการเดินแบบแล้วเนี่ยเราก็ยังเข้าถึงความเป็นแบบบ้านๆเนาะเริ่มจากอะไรดีคะจกส้มตำ
ได้เลย
จบส้มตำกันก่อน
จบตาม
เลย แต่วันนี้ชุดปังไหมคะคุณแม่
ปังปุริเย่มากค่ะ
โอเคเดี๋ยวร่วมจอยโดยการทานข้าวกันก่อนนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมร่วมจอยกับอาหารอีสานอาหารโคราชนี่บอกเลยว่านี้ก็คือทำเมื่อกี้เลยนะคะสดๆร้อนๆสำหรับอาหารโคราชใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะโคราชอ่ะไม่ใช่พูดภาษาอีสาน
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราสอนพี่ซีว่าพี่ต้องพูดยังไง
ภาษาโคราช 101
ภาษาโคราชนะคะจะเป็นภาษาท้องถิ่นจะเป็นภาษา
ที่แบบว่าใช้ในจังหวัดของเราที่จะไม่เหมือนใครจะไม่เหมือนกับภาษาอีสาน
เขาเรียกไทยดาไทยเดิง
ไทยดาไทยเดิง
สมมุติว่าไปด้วย เราก็พูดว่าไปดา
ไปดาไปเดิมไปเดิม
ดาไปเดิง
ไปดาไปเดิง
ถั่วอะไรเงี้ย
ถั่วคืออะไร
มาถั่ว
มา
มาถั่วคือมาเถอะ
ไปกันถั่ว
ไปกันถั่ว
ไปกันถั่วกับไปกันเลย
ไปกันถั่ว
ไปกันเถอะ
โอเคอ่ะเรามากินข้าวกันถั่วถูกไหม
ถูก
น่ารักมากเรามากินข้าวกันถั่ววันนี้ก็เป็นส้มตำนะคะเดี๋ยวขออนุญาตร่วมจอยเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันค่ะชุดสนับสนุนโดย
ฟีโรเน่ละมุนแน่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดสักนิดนึงพอเป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวถามคุณแม่คุณแม่เข้าเฟรมด้วยก็ได้ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็น feel ชุดราตรีใช่ไหมคะ inspire วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
inspire วันนี้เป็นความสวยสง่าแบบละมุนในแบบฉบับสาวฟีโรเน่ค่ะ
เลิศนี่ก็คือแบบทำไมถึงแบบเป็นกระสอบคะ
เพราะว่าเราก็อยากนำเสนอแบบว่าอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเรา มีกระสอบแล้วก็แบบว่ากระสอบมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่านี้นะเราก็เลยเอามาตัดเป็นชุดไปเลย
เลิศอันนี้แค่เป็นน้ำจิ้มนะ
เป็นน้ำจิ้ม
แต่ชุดแรกแต่ชุดแรกที่เราจะใส่เนี่ยก็ถือว่าเด็ดเลยใช่ไหมคะ
เด็ดเลยค่ะ
แล้วเปิดตัวอลังการไหมคะ
เปิดตัวอลังการมากค่ะไฮโดรลิกไม่ต้องค่ะยิ่งกว่านั้นค่ะ
เลิศเดี๋ยวเรารอดูเลยนะคะว่าถ่ายทำจริงๆเนี่ยจะออกมาเป๊ะปังขนาดไหนค่ะเริ่มละ on location เราค่ะ
มาพร้อม
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยฝนเริ่มละ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึง location แล้ววิ location สวยมากสวยงามแปลกตานะทุกคนเราพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อมมากๆเลยค่ะวันนี้
เราเริ่มกันเลย เรามันมากับฝนอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ฝนกำลังเทลงมา
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
โอ้ยว่าแล้วเชียวต้องมีสำหรับนางฟ้าฟีโรเน่ต้องมานะคะ ชุดวูวุ่นมากชุดสวยมากคุณแม่ยังไงวันนี้พร้อมไหม
พร้อมค่ะสู้ฝนสุดฤทธิ์
พร้อมสรรสร้างเราสู้ชีวิตมากแต่โดนชีวิตสู้กลับตอนนี้
เปลี่ยนชุดเลยไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยเริ่ม ตอนนี้สาวฟีโรเน่พร้อมที่จะทำคอนเทนต์แล้วค่ะเริ่มเลย
นั่งนั่งนั่งสุดๆแบบเด้อ สับดีๆนะ เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วก็กระโดดลงมา
โอ้ยทุกคนถือว่าแปลกใหม่นะคะ แต่สำหรับน้องๆคงไม่แปลกใหม่แล้วแหละแต่สำหรับโยคือแปลกใหม่มาก ชอบอยากเห็นวิดีโอตัวจริงแล้วว่า
แม่เมื่อกี้เป็นไงผ่านไหม
ผ่านมาค่ะสูงมาก
เลิศเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะคะ
อ๋อเมื่อกี้พี่เขาลืมกดอัด
หนูแบบว่าเป็นแบบสไตล์นางฟ้าวิกตอเรียไปเลยลูกแบบสวยๆเลิศๆเชิดๆไปเลย
ได้ค่ะแม่
แล้วก็แบบว่าจิกแบบว่า ฉันฟิโลเน่ฉันสวย
นี่ค่ะชุด2ที่หลายๆคนเห็นในหุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ได้สวมใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจริงๆแล้วเป็น feel แปลงร่างนะ จากสาวแบบชุดว่ายน้ำชุดว่ายใจนะคะ ก็เป็นแบบว่าราตรีสวยๆแบบนี้เลย เข้าธีมกับน้องๆสุดๆนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่ จะได้ประกบตัวแม่
ข้ามมันเลย
ตื่นเต้นไหมคะน้องๆ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
นี่พวกเรายังตื่นเต้นกันอีกหรอขึ้นไป10 รอบแล้วเนี่ย
เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกตลอด
มันไม่ได้ตื่นเต้นที่ทำอันนี้ แต่ว่าตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่โยชิค่ะแล้วมีแรงแบบแรงกดดันว่าเราต้องฆ่าเขาให้ได้ แต่ความจริงก็คือไม่ได้เลย
หยุดวันนี้เราจะไม่ฆ่ากันนะคะ
วันนี้เรามาเป็นมิตรพี่น้อง
ใช่ ต่อไปก็จะเป็นเซตภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเสร็จภารกิจวันนี้แล้ว รอชมเลยว่าจะได้ภาพแบบเป๊ะปังขนาดไหนเนาะเริ่ม
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
โอเคค่ะน้องโยชิของหนูเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนจะดีใจคนเดียวนะ แต่น้องๆคือแบบ อ๋อหรอเตรียมหยุมหัวแล้ว
บูดหนึ่ง เหมือนเคยขับคันมันเล็กกว่านี้
แม่มันจะเข้ารอหรือเปล่า
เข้าหรอก
โอเค
เอาดีๆนะ
ดีๆนะ
เดี๋ยวเป็นตำนาน อ่ะ ไปไหนกัน
ไปต่อเลย
อย่าถอยหลังนะมุกตีบนนะวันนี้นะตีบนเลยเหรอ ใช่ขับบนไปนู่น
ปีป่อปีป่อ
ฟีโรเน่
ละมุนแน่
เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับภารกิจฟีโรเน่ X นางแบบบ้านนานะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนเลย ก็แม่กิกกี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องโยชิด้วยโยชิเหมือนกันละค่ะขอบคุณพี่โยชินะคะ
นางแบบทุกคนนะคะ ก็ให้แม่ฝากดีกว่าว่าติดตามนางแบบบ้านนาได้ยังไง แล้วก็มีผลงานอะไรบ้างค่ะ
ก็ติดตามคอลเลคชันนี้นะคะ ได้ที่ Facebook กีกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนา แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณฟีโรเน่จริง ๆ ค่ะ ที่สนับสนุนน้อง ๆ มาตลอดตั้งแต่เป็นหัวโปกตอนนี้เป็นสาว soft กันแล้วเพราะฟีโรเน่
ละมุนแน่ ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย
Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and